สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับคุณโคมนะครับในวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของวิชาภาษาไทยกันนะครับจากครั้งก่อนนู้นเลยครูเคยให้ใบงานเป็นกระดาษไปเนี่ยนะครับในวันนี้เรามาจะมาเรียนกันต่อนะครับในบทที่ห้านะครับก่อนอื่นเราต้องมาฝึกอ่านในเรื่องกันก่อนนะครับเปิดไปที่แบบฝึกหัดภาษาไทยนะครับ ในบทที่ห้าของเรานะครับผม พร้อมแล้วมาเลยนะครับเปิดมาเลยเดี๋ยวครูย่อตัวครูออกนิดนึง อ่านะครับ จะได้เห็นชัดๆเนาะ อ่ะมาเริ่มดูกันเลยนะครับบทที่บทที่ห้านะครับบทที่ห้าอ่านตามครูนะครับ บท ที่ห้า มาลี เป็น ไข้หวัดนะ น่าจะเคยอ่านแล้วเนาะอ่านได้ไหมครับคำนี้ปอเอะนะครับปอเอะนอเป็นนะครับผสมสระเอะเข้าไปนะครับ ไข้ขอไอไข่ไม่โทไข้เห็นไหมคำนี้หลายคนอาจจะงงนี่คำนี้นะครับเริ่มเรียนก่อนเลยนะครับ คำนี้นะครับคำว่าหวัดนะครับเราจะอ่านเป็นอักษรนำนะครับตัวแรกของอักษรนำของเราก็คือตัวอะไรเนี่ย หอหีบนะครับหอหีบเราจะออกเสียงหอหีบก่อนแล้วตามด้วยวอแหวนนะครับ เราจะอ่านว่าหอวอพอเราเจอเจอสระปุ๊บเราก็อ่านเลยหอวอ อะดอวัดเห็นไหมครับหอวออะดอวัดอ่านว่าไข้หวัดเห็นไหมครับ ไม่งงเนาะอ้าวอ่านอีกหนึ่งทีครับ มารีเป็นไข้หวัดอ่าหลายคนเคยเป็นไหมไข้หวัดนะครับอากาศ ฝนตกอย่างนี้ระมัดระวังกันด้วยนะ อ่ามาดูกันต่อเลยเนาะอ่าเรื่องราวจะเป็นยังไงมาอ่านไปพร้อมๆกันนะครับดูภาพนะครับ น่าจะเด็กคนนี้น่าจะชื่ออะไรเนี่ย น่าจะชื่ออะไรนี่เขาเขียนไว้อยู่มออามารออีลีมารีนะครับอ่านตามครูนะครับ เอามา เช้าวันนี้ มารี ตื่นขึ้นมา ก็รู้สึก เจ็บคอ อ่าคำนี้อ่านได้ไหมเนี่ยจอเอะบอเจ็บเห็นไหมครับจอจานสระเอะ แล้วก็ไม้เตะขูตัวสะกดเป็นบอใบไม้แม่กบจอเอะบอเจ็บเห็นไหมครับคออคอเจ็บคออ่าอ่านต่ออ่านต่อเลยนะครับ มี น้ำมูก ไหล นี่คำนี้น่าสนใจมากนะครับคำนี้ คำว่าไหลนะน่าจะเคยเรียนไปแล้ว เรามันเป็นอักษร นำเหมือนกันหอหีบนำแต่ว่าสระอยู่หน้าเราจะอ่านอย่างนี้ครับหอลอไอไหลเห็นไหมครับ นะเดี๋ยวครูซูมให้เลยนะ หอลอไอไหลไหมครับเช่นน้ำมูกไหลน้ำไหลเนี่ยเราเขียนให้ถูกต้องนะครับอ่านอีกหนึ่งที่ มีน้ำมูกไหล นะ อ่าต่อมาครับอุ้ย ครูขอซูมออกหน่อยอ้าว มีน้ำมูกไหลอยู่นี่นะอ้าวชี้ของตัวเองด้วยนะ ซูมออกก่อน มารี รู้ว่า เธอ คง เป็น อะไรเนี่ยคำนี้อ่านว่าอะไร หวัดนะครับหอวอะดอหวัด แน่ นะครับมารีรู้ว่าเธอเนี่ยคงเป็นหวัดแน่เอาอ่านต่อนะครับ อ่ากูไม่บังนะอ่ะ พอรู้ อย่างนี้อ่ะคำนี้น่าสนใจอ่านหนึ่งทีพอรู้อย่างนี้นะครับคำนี้นี่ เป็นอักษรนำเหมือนกันตัวอะไรนำเมื่อกี้หอหีบนำอันนี้เป็นออ่างนำนะครับ เราจะอ่านอย่างนี้ครับสะกดนะครับออ่างก่อนนะอยอางอยางยางไม่เอกอย่างไหมครับอ่านอีกหนึ่งที่อยอางอยางยางไม่เอกอย่างนะครับ เราอ่านอีกหนึ่งทีนะพอรู้อย่างนี้ ก็ รู้สึก เบื่อ จริงๆอ่าคำนี้ก็น่าสนใจนะครับ ลองฝึกอ่านนะจอรออีงอจริงนะครับอ่านตามคุณครูนะครับเห็นจอจานปุ๊บอ่านเห็นสะกดจอจานก่อนเลย จอรออีงอจริงนะครับเป็นไม้ยมกอย่างนี้เราอ่านซ้ำครับจริงจริงนะอ่านจริงสองรอบนะครับ อ่าอีกหนึ่งทีนะครับก็รู้สึกเบื่อจริงๆอ่าต่อมา เพราะ เวลา เป็น หวัดอ่าเจอคำนี้อีกแล้วหอวอะดอหวัดนะครับ เพราะเวลาเป็นหวัดอ่าเป็นหวัดยังไงคำนี้อ่านได้เนาะคำว่าเพราะต้องฝึกเขียนให้ได้นะครับคำนี้เดี๋ยวจะสอบนะครับ เราอ่านว่านี่สระอสระเอ บวกสระอาแล้วก็ มีสระอาอยู่ข้างหลังเนี่ยเราอ่านว่าเป็นเป็นสระอนะครับเราอ่านอย่างนี้ครับพอรออเพราะนะครับ เพราะเวลาเป็นหวัด อ่าอ่านตามคุณนะอ่ะต่อไป จะทำอะไร คุณแม่ ก็มัก จะ พูดว่า หนู ไม่สบาย อ่าขออนุญาตคำนี้นะ คำนี้เป็นหอนำเหมือนกันเราอ่านว่า หอนออูหนูเห็นไหมครับมีหอหีบนอหนูแล้วก็สระอูหอนออูหนู หนูนะครับไม่ สบายอ่าคำนี้น่าสนใจอีกคำหนึ่งนะครับ อนุญาตนะคุณมีสไลด์ขึ้นมาอ่า คำนี้อ่านว่าไม่สบายนี่สบายนี่ แต่ทำไมเราไม่อ่านสสะซบเลยไม่ได้นะเราอ่านอย่างนี้นี่อ่าเดี๋ยวครูเปิดดู ขออนุญาตนะเป็นอักษรนำ นะ เออนี่ นะครับ สบายเราจะอ่านสะกดนะครับ เพิ่มสระลงไปนะครับเป็นสระลดรูปเราจะอ่านว่าสสอะสะบออายอบายอย่างนี้นะครับ สบายเพิ่มสระอะไปอีกหนึ่งตัวนะครับ แบบนี้เนาะ อ่าคำนี้นะอ่ะไปกันต่อนะ เราจะเพิ่มสระออกลงไปนะครับ อ่านว่า หนูไม่สบายเนี่ยคำนี้อ่านว่าไม่สบายนี่ไหมสบายดีอย่างนี้ก็ได้นะคำนี้แปลเป็นคำอื่นก็ได้นะครับอ่าต่อไป ต้องพัก มากมาก ลูกนะครับคุณแม่บอกว่าอะไรอ่านอีกหนึ่งทีนะครับอ่านตามคุณครู หนูไม่สบาย ต้องพัก มากมากลูกนะครับคุณแม่บอกว่าให้หนูถ้าหนูไม่สบายต้องพักมากๆลูกเนี่ยใครไม่สบายก็ต้องพักนะครับ ไปต่อเนาะ ครับต่อมานะบรรทัดนี้แล้วนะ อ่าเห็นเนาะ ชารี กำลัง กวาดบ้าน อยู่นะครับคำนี้ เป็นอักษรนามเหมือนกันคำนี้น่าจะยากนะครับ เราจะสะกดอย่างนี้ครับ เจอตัวกอไก่ก่อนเราก็อ่านเลยกว อาด กวาดนะครับกวอาดกวาดอ่านอีกหนึ่งทีนะครับกวอาดกวาดนะ ฝึกอ่านให้ได้นะครับกวาด บ้าน อยู่นี่คำนี้ ไปเรียนไปแล้วนะครับอ ยอูยูไม่เอกอยู่นะครับอยอูยูไม่เอกอยู่นะครับอ่ะต่อไป พอได้ยินเสียง มาลี สั่ง น้ำมูก เขาก็พูดขึ้นว่า มาลี เป็น ไข้หวัดใหญ่ สายพันธุ์ เอ นะตัว เอ นะครับเป็นอักษรย่อเนาะอ่าคำนี้นี่นี่นี่ คำนี้น่าสนใจนะ เราจะอ่านเป็นอักษรนำคล้ายๆกันเหมือนกันเลยเราจะอ่านหอยอยอหญิงนู่นเห็นยอหญิงใช่ไหมแล้วก็สระไอเราอ่านว่าหอยอไอใหญ่ ใหญ่ไม่เอกใหญ่เห็นไหมครับอ่านอีกหนึ่งทีนะครับหอยอไอใหญ่ใหญ่ไม่เอกใหญ่นะ สายพันธุ์ เอ อันนี้พออะนอพัน พันโดนอันทอทงโดนไม้โดนตัวการันไปเราไม่ต้องออกเสียงเราอ่านพออ่านนอพันเลยเนาะพัน เอ นะครับเขียนถูกต้องนะครับอ่ะไปบรรทัดต่อไปแล้วนะ หรือเปล่า ครับหอรออือหรือนะหอรออือหรือนะครับ หรือเปล่า ตอนนี้ เห็น เขาว่า กำลัง ระบาดนะ ที่ สนามบิน อ่าอีกหนึ่งทีครับอันนี้นะคำนี้ ที่สนามบินคล้ายๆคำว่าไม่สบายเลยเห็นไหมครับออกเสียงสระอะเพิ่มไปข้างหลังสอเสือนะเห็นไหม อันนี้สบายอันนี้ก็เป็นสะนออามอนาม หอหีบใส่หอหีบเข้าไปด้วยสนามนะครับ สนามนะครับสนามบินอ่ะอ่านหนึ่งทีเนาะ ต่อไปครับ ยังมี การตรวจ นะ ยังมีการตรวจ ตรออัวจอตรวจนะครับจอจานอยู่ในตัวสะกดแม่ กดนะอ่าไปต่อเนาะ ทราบว่าครูบังไม่เอ่ยเมื่อกี้ อ่านะครับ ท่านนี้นะ คัดคน ที่เดินทาง คัดคน ที่เดินทาง ถ้าพบว่า ถ้าพบว่า ใคร มีไข้สูง เขา ก็จะกักตัว ไว้ก่อน แล้วคำเดิมเลยนี่คำนี้ตรวจ ดูว่า เป็นไข้หวัด ชนิดนี้ไหม นะครับ คำนี้นะอาจจะงงนะครับเราเพิ่มสระอะลงไปข้างหลังชอช้างนะเราจะอ่านว่าชออะชะนออิดอนิดอ่านว่าชะนิดนะครับชะนิดนะอ่านตามครูนะชะนิดนะครับ นี้ไหมอ่าต่อเลยเนาะ ถ้าเป็น ต้องรักษา ให้หายก่อน มิฉะนั้น จะนำโรค ไปติดต่อ คนอื่น บางคน เป็นไข้ ชนิดนี้ ถึงตาย ก็มีนะ อ่านตามคุณครูเนาะอ่าไปต่อเลยเนาะ ต่อมาครับย่อหน้าต่อมาครับ แม่ กำลัง ทำกับข้าว อยู่ พอได้ยิน ชารี พูด ก็ตีมือ ชาลี เพรีย เข้าให้ ครับคำนี้อ่านว่าเพรียนะสระเอียนะครับพอพึ่งเห็นไหมพอเอียเพียนะครับดังเพรียนะครับ นะ แล้วดุ เอาว่า ชารี พูดอะไร ไม่คิดเลย นะลูก มารี แค่เป็น หวัด ธรรมดาคำนี้อ่านว่าธรรมดานะเป็นรอหันนะครับ เราเอาทอทงเติมไม้หันอากาศเข้าไปแล้วก็เอามอมาใส่ทออะมอธรรม ธรรมดาเนี่ยเติมสระไปนิดหนึ่งธรรมดา ไหนดูสิ หอนอไอไหนนะคำนี้อ่านว่าไหนนะลูกหอนอไอไหนนะ ตัวก็ไม่ร้อน เท่าไหร่ เดี๋ยว ก็หายนะลูก อ่าบรรทัดต่อมานะครับ ดูภาพประกอบไปเลยเนาะ ชาลี ไม่เชื่อแม่ เขาพูดกับ มาลีว่า นี่มาลี ตามมานี่ พี่ขอวัดไข้ ดูหน่อยสิ ครับ คำนี้นะครับคำนี้น่าสนใจนี่ครับครับคำว่าหน่อยนะครับเราสะกดอย่างนี้ครับ กดว่า หอนอยหน่อยไม้เอกหน่อยนะครับอีกหนึ่งทีนะครับ หอนอยหน่อยไม้เอกหน่อยนะหน่อยนะครับ อ่ะเสร็จแล้วเปิดไปหน้าต่อไปนะครับ มาแล้วเนาะ เอามา ชาลีจะทำการวัดไข้นะครับชาลีทำการวัดไข้ของมารีนะครับนี่เขาเสียบอะไรลงไปอ่าเดี๋ยวมาดูกันครับว่าชาลีทำแบบไหนนะครับ ชาลี ถาม อาการ มาลี แล้ว อ่านดู จากหนังสือ คู่มือ ทีละข้อ เขา เอาปากกา อ่านตามคุณครูด้วยนะครับ เขียนเครื่องหมาย ไว้ คำนี้น่าสนใจนี่คำนี้คำว่าเครื่องนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับมา วนนะแล้วค่อยกลับมาดูนะครับครูจะมาซ้ำอีกหนึ่งที หน้ารายการ คำนี้น่าสนใจเหมือนกันนะ นี่รออายรายกอารอการนะครับ ที่เขาสงสัย สุดท้าย ชาลีบอกมาลีว่า เอาละ ตอนนี้มารี น่าจะยังไม่ได้ เป็นไข้หวัดสายพันธุ์เอนะ แต่เรา โอ้ ต้องไม่ประมาท ถ้ามารี มีอาการเป็นไป เช่น ถ้ามีไข้สูงขึ้น ถ้ามีไข้สูงขึ้น ท้องเสีย อ่อนเพลียมากคำนี้ด้วยนะคำว่าเพลีย สะกดว่าพอรอเอียเพลียนะครับ อ่อนเพลียนะครับ อะไรอย่างนี้ พี่จะรีบบอกให้แม่ พามารี ไปหาหมอ ครับคำนี้นี่ หอมอหมอนะครับเป็นอักษรนำนะครับหอมอหมอนะ อ่ะต่อมาครับมาดู กันต่อเลยนะครับ ขึ้นลงมานะ มารี งงไปหมด ชารีทำ ถ้าเอาจริง เอาจัง มารี จะเถียง ก็ไม่กล้าคำนี้น่าสนใจคำหนึ่งนะครับบางคนอ่านสะกดนะครับกรอากากาไม่โทกล้านะครับเป็นคำควบกล้ำนะครับ คำนี้คุ้นๆเจอบ่อยมากครับคำว่า เพราะพอรออเพราะ เพราะ เคย ดูโทรทัศน์ ว่าไข้หวัด ใหญ่ สายพันธุ์เอ กำลัง ระบาด ชารี บอกมารีว่า ไม่ต้องทำท่า กลัว มากหรอกมารี พี่อ่านดู ในหนังสือ เขาแนะนำ ให้นอนพักผ่อน ทำให้ร่างกายอบอุ่น อาจจะดื่ม น้ำขิง ร้อนร้อน เป็นไม้ยมกเห็นไหมครับอ่านซ้ำนะครับร้อนร้อน ดื่มน้ำ มากมาก อย่าอาบน้ำเย็น หวัดก็จะหายเร็วขึ้น มานะครับ ย่อหน้าสุดท้ายแล้วนะ เมื่อชารี ออกจากห้อง ไปแล้ว มารี ก็ยังรู้สึก ไม่ค่อย สบายใจนี่คำว่าสบายนะ ถึงมันไม่มีสระแต่เราต้องอ่านสระอะไปมันสระอะรูปนะครับอ่านว่าสบายนะ สบายใจนี่ เธอจึง ไปหยิบ หอยออิบอหยิบนะลูกอ่านนี้สะกดนะหอ ยออิบอหยิบนะ หนังสือคู่มือ มาอ่านดู อาการ ของ โรค ไข้หวัด ใหญ่ สายพันธุ์ เอ ได้ความว่านี่คำนี้ครับคอวออามอความ นะ อาการ ของโรค คือ มีไข้ ขึ้นสูง คลื่นไส้ อาเจียน ปวดหัว อ่อนเพลีย หายใจไม่สะดวก ปวดเมื่อย ตามร่างกาย และ มีอาการ ท้องร่วงด้วย มาลี อ่านแล้ว ก็โล่งอก คำนี้แยกกันนะลูกนี่ นี่แยกกันนะรอโองอลงไม่เอกโล่งออกกออกเป็นสระโอลดรูปนะ เพราะ เธอเพียงแต่ มีน้ำมูกไหล ไข้ก็ไม่มีนะครับ จากเนื้อเรื่องที่อ่านเมื่อกี้เป็นเรื่องของมารีและชารีนะครับ เดี๋ยวเรามา ฝึกอ่านอีกรอบหนึ่งนะฝึกอ่านด้วยตัวเองอ่ะเปิดคลิปวนซ้ำก็ได้นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันต่อในคลิปต่อไปนะครับอ่า